ทุกลมหายใจของฉันต่อจาก นี้ สวัสดีครับ จะเจอหน้าผมอย่างนี้นะครับ VJ วินอัครรัตน์ชัวสิริสกุลนะครับ แน่นอนนะครับ วันนี้เนี่ยวินจะต้องมีเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงรักเธอทุกลมหายใจของพี่รุจเดอะสตาร์ครับ ในอัลบั้มโรแมนติกรุจนั่นเองนะครับ แต่ว่าบรรยากาศโรแมนติกขนาดนี้นะครับ ในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้จะโรแมนติกขนาดไหน ไปชมพร้อมๆกันครับ
ทุกลมหายใจของฉันต่อจากนี้ ได้รู้สึกที่จะใช้มันกับใคร ชีวิตมันมีจุดหมายอยากหายใจอยู่ต่อไป รู้ไหม ว่าเพื่อเธอ ทุกลมหายใจวันนี้มีความหมาย เมื่อรู้ว่าฉันได้ใช้มันกับเธอ
มาถึงหนุ่มคนนี้นะครับ ความหล่อเนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะแต่ว่าถ้าความโรแมนติกเขานะครับต้องไปถามเขาเองครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่รุจ
สวัสดีคร
เดอะสัตาร์ครับ
บสวัสดีครับน้องวินครับผม
<laughs> สวัสดีครับพี่รุจครับ
สวัสดีครับแฟนๆชาว StarClub
ครับ โอ้โหนี่มันเว้นวรรคตลอดเลยนะ
ครับผม เว้นวรรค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 เว้นครับโอเค
วันนี้เป็นไงบ้างครับบรรยากาศในการถ่าย MV
เยี่ยมมากครับ
ครับ
ต้องบอกว่าที่เห็นสวยๆอย่างนี้นะครับ
อ่ะ
ร้อนมากครับ
<laughs>
<laughs> เป็นวันหนึ่งนะครับที่สดใสนะครับ แล้วก็สนุกสนานนะครับเพราะว่า
ครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยเราได้มีโอกาสมาถ่ายทำนะครับ ในที่วิวสวยขนาดนี้นะครับ
ครับ
สุดยอดมากๆเลย
เนื้อหาในเพลงรักเธอทุกลมหายใจเป็นไงบ้างครับพี่รุจครับ
ซึ้งมากก็
พูดแล้วอยากจะร้องไห้
ใช่ก็จะเป็นเพลงความรักนะครับซึ่งต้องบอกว่าการที่เรารอใครสักคนหนึ่งนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยวันหนึ่งเราได้มาเจอกับคนที่คิดว่าใช่คนนี้แหละใช่นะครับ
ครับ ครับ
เราก็เลยสัญญากับเขาว่า คนนี้แหละจะเป็นคนที่เราจะมอบทุกลมหายใจให้กับเขาน
ในเพี่ลงมีนางเอกมิวสิกวิดีโอใช่ไหมครับ เราต้องมีนะครับว่าที่เรารักเขาใช่ไหมแต่ว่าชีวิตจริงมียังครับ
แน่นอนอยู่แล้วมันต้องมีใช่ครับ
อย่าเพิ่งร้อง
เลิกถามได้แล้ว
อย่าเพิ่งร้อง
โดดน้ำดีกว่า
ชีวิตจริงนะครับพี่รุจจะมีคนที่แบบพี่รุจจะรักเขาทุกลมหายใจไหมครับ
ผู้หญิงที่จะต้องแบบ รักเขาได้ทุกลมหายใจต้องเป็นคนที่แบบว่าสุดยอดจริงๆ
อ่าฮะ สุดยอดจริงๆนี่คืออะไรครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยใจคอนะครับที่ต้องเข้ากันได้ถูกไหม
ครับ แน่นอนครับ
ถ้าเข้ากันได้เนี่ยโอเคนะครับ
ครับ
อีกเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ
เรื่องอะไรครับ
ผู้ชายทุกคนนะครับกว่า 99.9999% นะครับชอบผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักหน้าตาสวยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผิวสวยขาวใสนะครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้สุดยอดจริงๆนะครับอย่าลืมนะครับจริงๆนะถูกไหมอ้าวหรือจะเถียง
อ่าฮะ ถูกเราก็ชอบคนน่ารักเหมือนกัน
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ถ้าหาผู้หญิงคนไหนนะครับที่ขาวใสนะครับผิวเนียนหน้าตาสดใสนะครับ
ครับ
นั่นแหละสเปคของพวกเราเลย
ถูกครับ พูดถึงน้องเต้ยนิดนึงครับ
ครับผมครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันแล้วก็ต้องบอกว่าเหมือนเดิมนะครับก็สนุกสนานนะครับเพราะว่า
เหมือน
ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็น้องเขาก็เป็นคนแบบก็โก้น่ารักน่ารักดีครับผมร่าเริงดี
ครับ พี่รุจของเรานะครับตอนนี้เนี่ยเผลอเป็นกอดเผลอเป็นกอดเลยทีเดียวนะครับขณะผู้กำกับ
ใคร ชีวิตมันมีจุดหมายอยากหายใจอยู่
character ใน MV นี่พี่รุจเป็นคนยังไงครับ
ก็เป็นผู้ชายโรแมนติกคนหนึ่งนะครับที่ เหมือนกับ ในเรื่องเนี่ยจะเหมือนกับว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจากเราไปนะครับไม่รู้จากไปไหนแหละนะครับแต่ว่าเราก็รอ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 นะครับแล้วก็ตอนจบไม่รู้เป็นยังไงต้องรอติดตาม
ครับ อ่านนะ <laughs> โดยส่วนตัวเนี่ยพี่รุจเป็นคนโรแมนติกไหมครับ
ใช่ ก็ ทุกคนจะบอกว่าเห็นชื่ออัลบั้มนะครับชื่อว่าโรแมนติกรุจนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่รุจเนี่ยโรแมนติกจริงหรือเปล่า
ครับ ใช่
นะครับจริงๆเราก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่โรแมนติก
จริงเหรอ
น้อย
อ้าว
นะครับก็มีความโรแมนติกอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้เยอะมาก
<laughs> เยอะเยอะ เออครับ อืม
นะครับแต่ว่านะครับที่เราชื่อโรแมนติกรุจเนี่ยเพราะว่าเราเอาความโรแมนติกของเราเนี่ยนะครับที่มีอยู่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ
ครับ
เราเอามาแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงให้หลายๆคนนะครับได้ลองจับเอาไปใช้กับชีวิตจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลายๆคนอาจจะต้องโดนสักเรื่องแหละอะใช่ไหมฮะแล้ว
ครับ อ่า เอามีหลายเรื่องแต่ว่าต้องโดนสักเรื่องหนึ่ง
ใช่ ส่วนเพลงนี้เนี่ยรักเธอทุกลมหายใจนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ใกล้เข้าสู่วาเลนไทน์แล้ว
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งที่จะส่งไปให้แฟนนะครับส่งหรือส่งไปให้คนที่แบบเรารักเนี่ย
แน่นอนครับ
เพลงนี้จัดได้เลยเต็มที่ดอกจัน123
ดอกจันเลยครับดอกจันเลยครับ
0020แล้วโทรออกครับผม
แล้วตอนนี้ถ่ายถึงซีนไหนแล้วครับพี่รุจครับ
ยังไม่ถึงครึ่ง <laughs> ที่ผ่านมาก็สนุกสนานครับมีทั้งร้อนนะครับ ในร่มนะครับหรือว่าต่อไปจะมีฉากเปียกด้วย
ครับและมีซีนไหนที่หนักใจไหมครับพี่รุจครับ
มันหนักใจหมดเพราะว่าทุกซีนเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่แบบเหมือนกับเป็นคนรอเพราะงั้นเนี่ยเราต้องแสดงอารมณ์ของคนรอที่แบบ
อืม
มีหวังอ่ะคนรอที่มีหวังแต่จะดีใจมากก็ไม่ได้จะเศร้าใจมากก็ไม่ได้
อ่าฮะ
มันก็เลยเป็นอารมณ์แบบกึ่งกลางระหว่างคนที่รอซึ่งทุกคนจะเข้าใจว่าคนที่รอเนี่ยมันยากนะแต่จะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าไม่เคยรอก็ไม่สมควรจะมีความรัก
ครับ อ่า
ครับ
พูดกันมาขนาดนี้แล้วครับพี่รุจครับพี่รุจลองร้อง sample สักนิดหนึ่ง นิดหนึ่งจริงครับ
จริงเหรอ โอ้ ทุกลมหายใจของฉันต่อจากนี้ ได้รู้สึกที่จะใช้เหมือนกับ ใคร แค่นี้พอ
โอเคสุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่รุจเนี่ยฝากผลงานกับเพื่อนๆชาวStarClubนิดนึงครับ
ครับ ได้เลยครับนะครับก็ฝากเพลงรักเธอทุกลมหายใจด้วยนะครับตอนนี้ก็คงจะได้เห็น MV กันแล้ว
ครับ
นะครับหลายๆคนอาจจะได้เห็นตัวเต็มๆแล้วหลายคนอาจจะที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็ติดตามได้นะครับในรายการ Star Club นะครับหรือว่าทาง
ต้าครับ
X Channel นะครับแล้วก็ฝากอัลบั้มเต็มด้วยนะครับเดือนมีนาคมนี้ครับเร็วๆนี้ครับผมได้ฟังกันแน่นอนทั้งอัลบั้ม
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่รุจมากครับขอบคุณครับ
ใช่แล้วขอบคุณมากครับ